สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับก้อยแล้วจ้า มื้อนี้พามาย่างเล่นมาเที่ยวเมืองเอเปอร์ทอปอีกแล้วจ้า มื้อนี้มีงานประจำปี มีงานประจำปีของไอ้อยู่นี่เนาะ เฟสติวัล งานประจำปี พากันย่างเล่นจ้าทุกคน จ้า มาย่างเล่นนำกันจ้าทุกคน พาย่างพาเลาะไปเที่ยว มีขายอันนั้น แคนดี้ แคนนั้นพร้อมนะจ้าทุกคน คนหลาย คนหลาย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  พาฝรั่งน้อยมากินไอติมจ้าทุกคน กำลังนั่งถ่าไอติม ร้านเขามีให้เลือกหลายแบบเลย มีอันนี้เป็นเครปด้วย เป็นเครป ได้แล้วจ้าไอติม อันบักใหญ่เลย Hvad spise, ikke? <laughs> โอ้ย แซ่บหลาย ของน้องก็ได้แล้ว
Må jeg smage lidt? Må jeg smage en lille en?
พ่อก็อยากกิน
Nej, ikke min.
Ja.
ความสุขมาหน่อย
Eller nej. Jeg prøver lige en.
ออกจากร้านไอติมแล้วจ้ะ ยังบ่ทันได้กินบ่ทันได้แล้วดอก แต่ว่าย่างไปนำกินไปนำเนาะ อยู่เมืองนี่เขามีงานประจำปีนะจ๊ะ เอเปอร์ทอปเฟสติวัลเนาะ เมืองแอปเปิล แม่มีหน้าที่ถือ กับหน้าที่ถ้ากินยามลูกอิ่ม พ่อบ่สั่งจ้ะ เพราะว่ารู้อยู่ว่าจั่งใดก็กินบ่หมดแน่ๆ จ้ะ คนหลายหลาย คนหลายหลาย ยากอบ พยายามถ่ายต่ำ ฮะ Jakob, tag is. Nej, du bare tager. Mor skal nok holde. เออ ไป ย่างไป กินไป ย้อนแสงทางนี้ หันมาย้อนแสง จ้ะ บ้านเก่า งามงาม ย่างเล่นมาตรงนี้บ่ค่อยมีคนปานใด เมื่อกี้อยู่ในเมืองคนหลาย กิน จ้า นี่เป็นร้าน เป็นบาร์เนาะ แต่ว่าเป็นเอียงๆ บ้านหลังเก่า